Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ สัปดาห์นี้อาจจะมากับหนังสือเล่มนี้บ่อยนิดนึงนะ แต่ว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ one thousand plus Little Habits of Happy Successful Relationships ของคุณ Mark and Angel Chernoff นะครับ วันนี้บทที่จะมาฝากก็คือ แปด วิธีที่จะทำให้เราเนี่ยมีความเข้มแข็งเข้มแข็งในความสัมพันธ์ของเรานะครับ ใน relationship ของเรานะ ก็ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง เรากับเพื่อน เรากับแฟน เรากับคู่ชีวิต เรากับคุณพ่อคุณแม่ เรากับลูกนะ ความสัมพันธ์เนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่า มีงานวิจัยเยอะแยะนะครับว่า ความสุข ของมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ระหว่างคนใกล้ชิดเขานะครับ ว่าเขามีความสำคัญสัมพันธ์ที่ดีหรือไม่ดีนะครับ ถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีชีวิตเราก็จะมีความสุข ถ้าว่าถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีนะครับ ชีวิตเราก็ไม่ค่อยมีความสุข เพราะนั้นเนี่ยอ่านบทนี้แล้วก็เลยคิดว่าเออน่าจะเป็นประโยชน์กับคนฟัง Nopadol's Story Podcast นะครับสำหรับใครที่อาจจะยังมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์อยู่ก็อาจจะลองเอาไปใช้กันได้นะครับ ว่าสิ่งที่เราควรจะทำเนี่ย เพื่อจะทำให้เราปรับอารมณ์นะครับทำให้เราเข้มแข็งในความสัมพันธ์ได้เนี่ยคืออะไรนะ มาถึงข้อแรกนะครับ ข้อนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมว่าหนังสือหลายๆเล่มพูดถึงเนาะหรือแม้กระทั่งยอมรับนะตัวผมแต่ก่อนก็ทำบ่อยเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ก็คือเขาบอกว่าให้เราเนี่ยนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยวันหนึ่งประมาณสัก ยี่สิบ นาที คำว่าเฉยๆนี่ไม่ใช่เล่นโทรศัพท์มือถือไปด้วย ไม่ไปเล่นแท็บเล็ตเล่นเกมอ่าน Facebook นี่ไม่นับเลยนะครับ ดูทีวีหรือหรืออย่างอย่างอย่างอื่นไม่นับเลยนะครับ ต้องนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆเนี่ย ให้ให้นั่งคิดเขาบอกว่าคิดถึงชีวิตเรา หรือบางคนอาจจะนั่งทำสมาธิก็ได้นะครับทำแบบนั้นเลยนะครับ ให้เราตระหนักรู้ถึงความคิดที่วิ่งเข้ามาในสมองเรา คือเราให้ บังคับสมองเราให้ไม่คิดไม่ได้หรอก แต่ว่าพอคิดปุ๊บให้เรารู้เลยตอนนี้มีความคิดแบบนั้นแบบนี้นะครับ คือคือการทำแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เราสงบนะครับทำให้เราเข้าใจตัวตัวเราเองมากขึ้นนะ ลองทำดูนะครับ ใครไม่เคยนั่งสมาธิลองนั่งดู ไม่ได้ยากเย็นนะครับ อันนี้เตือนตัวเองด้วย เขาบอกการทำแบบนี้สุดท้ายมันจะทำให้เราเป็นคนที่มีอารมณ์มั่นคงนะ ผมผมผมเชื่ออย่างหนึ่งนะพอเราอารมณ์มั่นคงเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนอื่นๆเนี่ย มันจะดีขึ้น เคยเคยสังเกตไหมที่เราพูดถึงว่าคนนี้เซนซิทีฟคนนี้อ่อนไหวง่าย อ่อนไหวง่ายเนี่ยอารมณ์มันจะปรูดปราด เขาพูดอะไรคำนึงมันมีคำเข้ามาแบบ สะกิดใจนิดนึงโอ้โหโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลย ซึ่งความสัมพันธ์แบบนั้นมันไม่มันถ้าเราเป็นแบบนั้นน่ะ เราเป็นคนโมโหง่ายโกรธง่าย มันก็มันก็ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนรอบตัวมันก็แย่ลงบางทีเนี่ยทะเลาะกับสามีหรือทะเลาะกับภรรยาเรื่องขี้ผงนิดเดียวเพราะว่าบางคน sensitive มากพอ sensitive มากเนี่ยก็พูดไม่ได้เลยแตะไม่ได้เลยถ้าเกิดแตะเนี่ยก็จะปรี๊ดทันทีก็วิธีทำให้อารมณ์เรามั่นคงอันแรกก็คืออยู่กับตัวเราเองนะครับนั่งสมาธินะลองไปทดลองกันดูได้นะครับ มาถึงอันที่สองครับ ให้เราเริ่มทำอะไรสักอย่าง ที่ทำตั้งแต่ศูนย์จนกระทั่งเสร็จเลยให้เราเริ่มทำนะอันนี้เลือกได้เลยนะครับใครเป็นคนชอบเขียนกลอนนะเริ่มเขียนกลอนเลยใครชอบเขียนหนังสือเขียนหนังสือเลยครับ ใครชอบวาดรูประบายสีทำได้หมดเลยนะหรือแม้กระทั่งสร้าง business เล็กๆนะถ้าผมเชียร์ก็สร้างไอ้ Weekend Entrepreneur ก็ได้นะเป็นผู้ประกอบการวันหยุดหรือหรือแต่งเพลงหรืออะไรก็ได้ครับอันนี้มันจะทำให้อารมณ์เรานิ่งขึ้นอารมณ์เราเข้มแข็งขึ้นแล้วเมื่ออารมณ์เราเข้มแข็งขึ้นแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ในรอบตัวเราก็น่าจะดีขึ้นนะมันเหมือนเรามีเรื่องต้องทำอ่ะมีเรื่องต้องโฟกัส ถ้าอันนี้ส่วนตัวผมเนี่ยผมคงคิดได้อย่างอันนึงที่ออกมาทันทีก็คือการเขียนหนังสือเนาะการเขียนหนังสือทำให้อารมณ์สงบจริงๆนะครับเราโฟกัสเราเข้าสิ่งที่เรียกว่า flow อ่ะ flow มันก็คือคล้ายๆว่า มันมันลืมวันลืมคืนเลยอ่ะเพราะเราได้ทำในสิ่งที่เราชอบแล้วมันก็ท้าทายนะแต่ใครมันไม่ได้แปลว่าทุกคนต้องเขียนหนังสือนะ หางานอะไรสักอย่างที่เราเริ่มทำไม่ต้องให้ใครมาช่วยนะที่เราเริ่มทำตั้งแต่ต้นจนจบเลยอะทำได้หลายๆอย่างเขียนหนังสือทำ เอ่ออะไรดีล่ะ ทำโปรเจกต์ทำอะไรสักอย่างที่มันแบบ แบบ ทำให้เราโฟกัสในเรื่องนั้นนะครับ อันที่สามเขาบอกว่าให้เรารู้ให้เรา เพิ่มความอยากรู้อยากเห็นนะครับ คือทำอะไรก็ได้ที่ทำให้เราแบบรู้สึกได้ได้ได้มีความรู้ใหม่ๆมีอะไรที่เราได้พบสิ่งใหม่ๆได้เสาะหาเรื่องราวที่มันน่าตื่นเต้นน่ามีความสุขยกตัวอย่างเช่นการท่องเที่ยวนะ ท่องเที่ยวเนี่ยก็จะทำให้เราไปเห็นเปิดโลกนะเปิดหูเปิดตานะครับทำให้อารมณ์เราเหมือนเข้มแข็งขึ้นสตรองขึ้นแล้วก็ถ้าใครบอกท่องเที่ยวลำบากตอนนี้มีโควิดไม่อยากจะไป ก็อาจจะอ่านหนังสือก็ได้นะอ่านหนังสือเนี่ยสร้างความอยากรู้อยากเห็นเยอะแยะเลย เดี๋ยวนี้หนังสือเนี่ยพอผมไปอ่ะพลิกๆดูโหมันเจ๋งแล้วเคยมีอารมณ์แบบนี้ไหม คือซื้อหนังสือมาพอเปิดอ่านแล้ววางไม่ลงอ่ะ หนังสือไม่จำเป็นต้องเป็นหนังสือ academic หนังสือวิชาการนะครับหนังสือ how to หรือว่าเป็นพวกนิยายยังได้เลยนะครับพวกนี้มันจะสร้างจินตนาการ แล้วอ่านแล้วจิตใจเราจะสงบนะครับ แถมได้ความรู้อีกนะต่อให้เป็นนิยายผมว่ามันก็มีบทเรียนหลายๆอย่างที่ได้เนี่ยเพิ่งอ่านนิยายจบก็เออก็ได้บทเรียนหลายๆอันนะ ข้อที่สี่ครับ ข้อนี้เขาบอกว่าให้เราคุยกับตัวเราเองบางคนบอกโอ้ยบ้าป่าวะคุยกับตัวเองไม่ใช่นะครับมานั่งคุยว่าตอนนี้ปัญหาเราคืออะไร แล้วพยายามหา solution พยายามหาทางออก สมมุติปัญหาเราคือเราเบื่อเบื่อไม่รู้จะทำอะไร หาทางออกครับว่าทางเลือกเรามีหลายทางเลยเนาะที่จะทำให้ความเบื่อเราลดลงอ่ะลองดูครับ บางทีเราเราแค่รู้ว่ามีปัญหาแต่เราพยายามไม่ได้พยายามหา solution น่ะไม่ได้พยายามหาหนทาง แก้ปัญหานั้นมันก็จะอยู่กับจมกับปัญหางั้นนะเบื่อจังเลยเบื่อจังเลยเบื่อจังเลยมันก็เบื่ออยู่งั้นน่ะนั้นลองคิดดูครับว่าถ้าเบื่อแล้วเราจะทำยังไงหรือบางคนไม่ได้เบื่อนะบางคนอาจจะมีอารมณ์อื่นๆนะ บางอ่ะยกยกตัวอย่างเช่นอารมณ์รู้สึกแบบเจ็บปวดรู้สึกเหงา ก็ต้องหาทางเนี่ย ซึ่งคำว่าหาทางเนี่ยแต่ละคนก็คงไม่เหมือนกันนะถ้าเหงาอาจจะต้องไปคุยกับเพื่อนเจ็บปวดอาจจะต้องคุยกับตัวเองว่าเป็นยังไงนะครับหรือบางคนก็อิจฉาคนนู้นคนนี้เนาะทำไมคนนั้นมันดีกว่าเราคนนี้ดีกว่าเรา ก็ต้องพยายามหาทางอย่าอย่าไปหวังว่าเอ้ยเดี๋ยวจะต้องมีคนอื่นมาช่วยเรานะให้เราช่วยตัวเราเองก่อนนะอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำนะครับ ข้อที่ห้าครับ ให้เรารับผิดชอบตัวเราเอง อย่าอย่าพยายามทำแบบนี้ครับเวลาเราเกิดอะไรก็ตามในชีวิตเราแล้วชอบโทษคนอื่น มันไม่ใช่มันไม่ได้เพราะว่าเธอน่ะไม่ทำเป็นเพราะคนนั้นเป็นเพราะคนนี้เป็นเพราะคนโน้น อ่ะตรงเนี้ยผมว่าหลายคนอาจจะรู้สึกหงุดหงิดว่าก็มันเป็นเพราะเขาอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับผมเลยเป็นเพราะเขาทั้งนั้นเลยเขาบอกข้อเสียคือการเบลมคนอื่นเนี่ยมันทำให้เราเป็นเหยื่อ พอเราเป็นเหยื่อคำว่าเป็นเหยื่อแปลว่า เราก็จะไม่สามารถจะจะทำอะไรได้เพราะว่ามันไปขึ้นอยู่กับคนอื่นหมดเลยไง ที่ฉันทำอันนี้ไม่ได้เพราะเธอเพราะนั้นเนี่ย ก็แปลว่า solution ก็คือต้องให้คนนั้นเปลี่ยนซึ่งการไปเปลี่ยนคนอื่นเนี่ย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับเพราะเราไม่มีอำนาจมากเพียงพอที่จะไปเปลี่ยนใครถูกไหม เราไม่ได้บอกบอกว่าเราดีดนิ้วปุ๊บทุกคนจะต้องคิดเหมือนเราทำไม่ได้เลย แต่ถ้าเกิดเราคิดว่าเฮ้ยไม่มากก็น้อยมันมันมันอยู่ในความรับผิดชอบของเราตรงนี้มันทำให้เราหา solution ได้ง่ายกว่า มันทำให้เราสามารถที่จะจัดการได้ง่ายกว่าความสัมพันธ์เหมือนกันนะ เพราะว่าบทนี้เนี่ยเราพูดถึงเรื่องของการมีอารมณ์ที่มั่นคงที่จะช่วยทำให้ความสัมพันธ์เราดีขึ้นใช่ไหม ถ้าเราไปโทษสมมุติว่าเป็นแฟนกันแล้วบอกว่าเนี่ยที่มันเกิดปัญหาความสัมพันธ์เนี่ยเพราะเธอ อันนี้ยากละเพราะว่าเพราะเธอก็แปลว่าเธอต้องเปลี่ยนฉันไม่ต้องเปลี่ยน แล้วเราไปบังคับเขาเปลี่ยนได้ไหมครับถ้าเราบังคับเขาเปลี่ยนได้มันก็คงไม่มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ตั้งแต่ตอนนี้แล้วใช่ไหม ลองคิดดูครับว่าเรามีอะไรบ้างที่เราสามารถทำได้ มันความสัมพันธ์เนี่ยถ้ามันไม่ work เนี่ยส่วนใหญ่มันเกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายแหละไม่ว่าเราจะเป็นไม่ว่าเราจะรู้สึกว่าเราเป็นคนดีดียังไงก็ตามนะฉันดีที่สุดในโลกเลยเธอเลวที่สุดในโลกเลยแต่สุดท้ายเนี่ยผมคิดว่ามันก็ต้องมีอะไรที่เรารับผิดชอบได้ลองปรับที่ตัวเราก่อน ไอ้ตรงนั้นเนี่ยจะจะเป็นส่วนช่วยทำให้เราเราจิตใจเราก็จะดีขึ้นด้วยนะส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะว่ามันมันเวลาเรามีปัญหาแล้วเราจัดการอะไรได้บ้างเนี่ยมันจะดีกว่ามีปัญหาเราต้องนั่งดูเฉยๆอะจัดการอะไรไม่ได้เลยนะครับ ข้อที่ข้อที่หกครับ หยุดบ่นได้แล้ว แทนที่จะบ่นนะ ให้เราลองคิดอะไรที่มัน มีความสุขดีกว่า บางคนบอกเอ้ยอันนี้มันโลกสวยหรือเปล่า ผมผมมองแบบนี้นะครับว่าระหว่างบ่นแล้วไม่มีประโยชน์อะไรกับ อมองในมุมบวก แล้วอาจจะไม่มีประโยชน์ใดๆด้วย เอาเอาสมมุติว่ามันไม่มีประโยชน์ทั้งคู่นะ อย่างน้อยๆมองในมุมบวกก็มีความสุขมากกว่าบ่น ถ้าเราบ่นแล้วมีความสุขก็บ่นไปเลยครับ ถ้าเราบ่นแล้วทำให้ความสัมพันธ์เราดีขึ้น ทุกคน happy กับการบ่นของเราเอาเลยครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ใช่แบบนั้นจริงไหมครับ ส่วนใหญ่บ่นนะยิ่งทำให้ให้เรื่องมันแย่ลงแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆ ผมผมลองลองถามทุกคนก็ได้ครับว่าเราชอบไหมครับ อยู่กับคนที่บ่นตลอดเวลา ก็คงไม่ชอบถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ได้ห้ามเราบ่นเลยนะ บางทีมันเป็นเรื่องที่มันเหลืออด มันก็ต้องบ่นออกมาบ้างเข้าใจครับ แต่ถ้าเราบ่นจนเป็นนิสัย บ่นจนแบบเจอหน้าปุ๊บบ่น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 เลยเนี่ย ผมว่าโอกาสที่ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนรอบข้างมันจะแย่ลงมันจะสูงขึ้นเท่านั้นเอง เพราะนั้นบ่นได้ไม่ใช่ว่าไม่ได้ แต่ว่าอาจจะต้องเลือกแล้วต้องดูเวลานะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ อย่าเป็นคนที่ จะเรียกว่าเอาแต่ใจตัวเองอะนะครับ เอาแต่ได้อะ ให้เป็นคนที่รู้จักให้บ้าง ก็จริงๆคอนเซปต์นี้เราพูดถึงกันมาตลอดอะว่าใครก็ตามที่จะเอาตัวเองเป็นหลัก ทุกอย่างฉันจะต้องได้เปรียบกับทุกคนเนี่ย เราเรา จะเรียกว่าอะไรครับ ยากครับที่เราจะ มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนคนนั้น ทุกอย่างกดเป็นเครื่องคิดเลขเลย หรือหรือเลวร้ายกว่านั้นคำว่ากดเป็นเครื่องคิดเลขคือ สมมุติฉันช่วยเธอสามครั้ง เธอต้องช่วยฉันสามครั้ง ความสัมพันธ์แบบนี้อยู่อยู่ได้ไม่ยืนยาวหรอก เพราะว่าเรามีจิตจิตใจเหมือนกับจะเอาชนะกันน่ะ ทำไมฉันถึงให้เธอเยอะกว่าเธอให้ฉัน มันไม่คุ้ม ถ้า ถ้าความสัมพันธ์เราเนี่ยมันไป ยึดติดยึดโยงกับคำว่าคุ้มกับไม่คุ้มอ่ะ ผมว่าอยู่กันลำบาก เอาเป็นแฟนก็ได้ เฮ้ย นี่ฉันเคยช่วยเธอสองครั้งนะ เดือนที่แล้ว แต่เดือนนี้เธอมาช่วยฉันครั้งเดียว คุณคุณว่าถ้าเกิดแฟนคุณพูดกับคุณแบบนี้คุณรู้สึกไง อ๋อ งั้นแปลว่าช่วยสองต้องคืนด้วยสองเหรอ บางคนหนักกว่านั้นนะ คือไม่ได้เอาเสมอเท่าเทียมด้วย เธอน่ะต้องช่วยฉันมากกว่าฉันช่วยเธออีก เอาเอาต้องต้องต้องเอาชนะด้วยนะ คือ เราอ่านหนังสือมาหลายเล่มนะครับ แล้วก็คนที่มีความสุขหลายๆคนก็พูดนะว่าความสุขมันเกิดจากการให้ครับ การที่เราให้เขาอ่ะ มันทำให้ให้คนที่รับมีความสุขช็อตหนึ่งแล้วนะ ตัวเราก็จะมีความสุข แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามรู้สึกว่าอุ้ยไม่ได้หรอก เดี๋ยวเหลิง เดี๋ยวให้ไปแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวไม่คุ้ม เราต้องใช้เขาให้คุ้ม ถ้าเราคิดแบบนี้ผมว่าความสัมพันธ์มันมันมันแย่ครับ ผมว่าลองลองพลิกมุมใหม่ มีหลายคนนะ อันนี้พูดถึงเรื่องเงินด้วยก็ได้นะครับ เขาบอกงี้นะ เงินเนี่ยนะ ถ้าเรายิ่งให้แล้วมีความสุขเนี่ยหนังสือหลายเล่มพูดเลยนะ ให้เงินใครแล้วเรามีความสุข เพราะว่าเราเห็นเขาได้ประโยชน์จากเงินที่เราได้เนี่ย มันน่าแปลกนะ เราจะยิ่งได้เงินมามากขึ้นเรื่อยๆครับ มันเหมือนเงินดึงดูดเงินน่ะ แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าอุ้ยไม่ได้หรอก อันนี้เดี๋ยวให้เขาแล้วเดี๋ยวมันจะเยอะไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย บางทีมันอาจจะเป็นการปิดกั้นโฟลว์ของเงิน อันนี้อันนี้มีหนังสือหลายเล่มพูดถึงนะครับ แล้วเราก็อาจจะเก็บเงินได้เนาะแต่ว่าเป็นเก็บการเก็บเงินที่สุดท้ายเงินก็ไม่ไหลแล้วเข้ามาหาเราด้วย เราก็จะได้อยู่แค่ประมาณนึงอ่ะ ผมไม่ได้บอกให้ใครใช้เงินฟุ่มเฟือยเละเทะนะครับ แต่ว่าลองพิจารณาดูดีๆ ถ้าเงินนั้นมันสร้างความสุขให้เราและสร้างความสุขให้คนอื่นเนี่ยใช้เถอะ ไม่ได้บอกว่าใช้แบบไม่มีสติ มีสติครับ เรารู้แล้วว่าว่าเอาเราให้เขาเขาก็มีความสุข ตัวเราก็มีความสุข ก็น่าจะโอเคระดับหนึ่งนะครับ อ่ะ มาถึงข้อที่แปดนะครับ ข้อที่แปดเนี่ย เลิก เขาบอกให้เลิกรอ ให้คนอื่นมาช่วยได้แล้ว ให้เราช่วยตัวตัวเราเอง บางคนเนี่ยไปไปหวังลมๆแล้งๆนะว่าเออฉันมีปัญหาเมื่อไหร่ใครจะมาช่วยฉันที ไม่มีครับ คืออาจจะมีก็ได้แต่มันมัน คือทุกอย่างนะผมว่าธีมธีมของบทนี้นะคือเราต้องอยู่กับตัวเราเองอะ คือถ้าไปคาดหวังว่าเออที่ฉันทำไม่ได้เพราะว่าคนนั้นไม่ช่วยคนนี้ไม่ช่วยเนี่ยผมคิดว่าก็ก็คงได้แหละจะคิดแบบนั้นมันก็คงเป็นข้ออ้างอันนึงอะ ใครสบายใจที่จะมีข้ออ้างแบบนั้นว่าฉันทำไม่ได้เพราะว่าไม่มีใครช่วยก็ได้ก็ได้ครับแต่ว่า situation หรือว่าสถานการณ์มันก็จะไม่ได้ดีขึ้นหรอก สิ่งแรกที่เราทำได้ก็คือการช่วยตัวเราเองนะครับการช่วยว่าเออ ตอนนี้ เราทำอะไรได้บ้างถึงแม้ว่าด้วยตัวของเราเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะไม่ได้สามารถแก้ปัญหาได้หมดหรอก แต่มันดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลย แล้วก็ทำตัวเป็นเหยื่อทำตัวเป็นเหยื่อคือแบบนี่ไงที่ฉันทำไม่ได้เพราะคนนั้นไม่ทำคนนี้ไม่ทำคนนู้นไม่ทำมันก็เป็นเหยื่อไปเรื่อยๆครับ ต้องลุกขึ้นมา take action นะครับทำเท่าที่เราจะทำได้นะครับ ผมว่าเป็นแปดข้อที่น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับเวลาเราเจอเรื่องความสัมพันธ์ ความอารมณ์เราอ่อนไหวอะไรต่างๆนะครับผมสรุปให้ฟังสั้นๆอีกทีหนึ่งเนื่องจากมันมีแปดข้อเองนะครับก็อยากจะทวนให้ฟังเพื่อจะได้ลองจดไว้หรือนำกลับไปทำกันนะครับอันแรกคือขอวันละยี่สิบนาทีอยู่กับตัวเราเองจะนั่งสมาธิก็ได้นะครับอย่าเอาพวก distraction พวกมือถือพวก iPad อะไรเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะครับ อันที่สองนะครับให้เราลองสร้างอะไรตั้งแต่ศูนย์เลยนะครับเป็นงานอดิเรกเป็นหนังสือเป็นอะไรก็ได้นะครับเขียนขึ้นมาตั้งแต่ศูนย์จนกระทั่งมันเสร็จแล้วเสร็จเนี่ยเราก็จะมีอารมณ์ที่มั่นคงนะความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นนะ อันที่สามนะครับลองทำอะไรที่มันเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นเช่นการไปเที่ยวการอ่านหนังสือต่างๆเนี่ยจะช่วยเราได้นะครับ อันที่สี่นะครับให้ให้เราลองคุยกับตัวเราในเรื่องของปัญหาแล้วพยายามหาทางแก้ไขด้วยตัวของเราเองนะครับ อันที่ห้านะครับให้เรายอมรับ รับผิดชอบชีวิตเราอะครับอย่าไปคิดว่า คนนั้นผิดคนนี้ผิดอย่างเดียวนะครับตัวเราอะมีอะไรบ้างที่เราสามารถทำได้นะครับ อันที่หกเลิกบ่นนะครับหรือหรือบ่นให้น้อยที่สุดนะครับพยายามคุยกับตัวเองคุยกับคนอื่นในทางบวกให้เยอะมากเท่าที่จะทำได้นะครับมันจะช่วยเราได้นะครับบ่นมันไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเราหรอกนะ อันที่เจ็ดนะครับอย่าเป็นคนที่ เอาแต่ได้นะครับให้เรารู้จักให้เยอะๆนะครับยิ่งให้เรายิ่งมีความสุขนะครับ และอันที่แปดนะครับอย่าไปรอว่าใครจะมาช่วยเรานะครับให้เราเริ่มต้นจากการช่วยตัวเราเองก่อนข้อข้อที่แปดเนี่ยเพิ่มอีกนิดนึงคือ เรามักจะอยากช่วยคนที่เขาเชิบช่วยตัวเขาเองนะ ถ้าถ้าเขามีความทุกข์หรือมีอะไรก็ตามแล้วเขาไม่เคยช่วยตัวเขาเองเลยเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉันต้องช่วยเธอด้วยล่ะ เอาเอาผมผมต่อข้อนี้นิดนึงแล้วกันก่อนจะเลิกครับคือบางทีเนี่ย คนที่บอกว่าจนมากเลยจนที่สุดเลยเนี่ย ถ้าเราเห็นเขาทำงานขยันขันแข็งหางานพิเศษพิเศษ เราจะมีแนวโน้มที่อยากจะช่วยช่วยเหลือเขามากกว่าคนที่จนมากเลยแต่นอนเฉยๆไม่ทำอะไรเลยแต่บอกว่าฉันจนมากฉันไม่มีจะกินอยู่แล้วใช่ปะ เพราะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณจนขนาดนั้นทำไมคุณไม่ทำอะไรสักอย่างอะ แน่นอนมันคงทำให้รวยด้วยตัวเองได้ได้ยากแหละแต่ว่าเรามักจะอยากช่วยคนที่ช่วยตัวเองแล้วอะแล้วเขาช่วยจนเขาเขาทำจนกระทั่งเขาไม่รู้จะทำอะไรแล้วเราก็อยากจะช่วยเขาเต็มที่เลยแต่ถ้าเกิดตัวเขาเองเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยสักอย่างนอนเฉยๆดูทีวีไปเที่ยวแล้วก็บอกฉันจนจังเลยเฮ้ยฉันต้องช่วยเปล่าวะเพราะอยู่ยังไม่เห็นช่วยตัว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 เองเลยนะครับ โอเควันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับเอ่อเป็นบทที่ผมคิดว่าอีกเป็นอีกบทนึงน่าจะตอบโจทย์หลายๆคนนะครับเอ่อแปดวิธีที่จะทำให้เราเนี่ยมีอารมณ์ที่มั่นคงกับความสัมพันธ์ต่างๆนะครับโอเคครับแล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.